วันนี้ก็พาคุณลุงมาพบแพทย์ตามนัดที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เดิมครับวันนี้จะเข้าจอดที่อาคารจอดรถ ไปดูว่ามีที่จอดสำหรับเราไหม อ้าว เต็มครับท่านผู้ชม ต้องวนไปอีกสักรอบหนึ่ง เผื่อว่ารถญาติผู้ป่วยกลับบ้านบ้าง เป็นโรงพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งของประเทศไทยที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แต่ละวันรถเยอะจริงๆ คือตั้งแต่อาจารย์แพทย์นักศึกษาแพทย์พยาบาลนายแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่นี่ก็คงจะเยอะแล้วล่ะครับ แล้วก็มีคนไข้ญาติคนไข้เข้ามาสมทบที่จอดก็เลยหายากเลยไปด้วยรถยนต์โอ้โห ตรงนี้ถือว่าเป็นซอยที่หนึ่งนะครับไม่มีที่ว่างสำหรับเรา ไปซอยใหม่ เต็มทุกซอย สามแยกคณะเภสัชศาสตร์ มีโรงพยาบาลเฉพาะทางเป็นโรงพยาบาลทันตกรรมคณะแพทยศาสตร์ ลองวนเข้าไปใหม่อีกสักรอบหนึ่งครับเผื่อมีรถออก เข้าไปดูอาคารจอดรถอีกสักรอบหนึ่ง มาอีกเป็นรอบที่สองครับ รอบนี้เข้ามาแล้ว มีที่ว่างสำหรับเราเข้าไปหาที่จอดครับ
เพื่อความปลอดภัยของคุณ โปรดเปลี่ยนเป็นลำแสงต่ำ
ชั้นสอง โอเคเลยที่ว่างสำหรับเราอยู่ตรงนี้ ได้จอดแล้วครับในธุรกิจอันยิ่งใหญ่อาคารจอดรถ 13 นาฬิกาตรวจเสร็จแล้ว เดินทางกลับครับตอนนี้ นำรถลงจากอาคารจอดรถ จากชั้น 2A ลงมา แล้วก็เวียนขวาออกนะครับ ก็ สร้างได้ดีอยู่ ชั้นล่างตรงนี้เป็นที่ล้างรถ คาแคร์30 บาท ทั้งหมดกี่ชั้นอาคารจอดรถเรา
ทั้งหมดมี4ชั้น
อ๋อครับ
แต่ถ้ารวมข้างล่างก็จะเป็น5
ถ้า24 ชั่วโมง150 บาทมั้งถ้าจอดไม่เกิน30 นาทีก็จอดฟรี